ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคย วันนี้จะพามาดู อีกหนึ่งกิจการ ของบ้านผมเอง เกิดที่นี่โตที่นี่นะฮะห้างทองเยาวราชบิ๊กซี นะครับที่แยกวงเวียนของบิ๊กซีอุบล ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคย จะพามาดู อีกหนึ่งกิจการ ของบ้านผมเอง นะฮะที่อุบลนี้ ก็จะมีร้านนี้อยู่เดี๋ยวตามกันไปดูกันเลยนะว่ามีอะไร ก็เห็นกันอยู่ตรงๆเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นพ่อแล้วก็เป็นย่าเป็นปู่ผมนะฮะอากงอาม่านั่นเองนี่ครับก็คือเราอยู่ที่ร้านทองเยาวราชบิ๊กซีนะครับตรงแยกวงเวียนเดี๋ยวให้ทางทีมงานขึ้นเป็นตัวเพจ Facebook ให้ นะมีช่องทางติดตามก็ประมาณนั้นนะครับ นี่เลยจะเป็นโซนพวกตุ้มหูพวกแหวนนะฮะข้างใน นี้นะครับก็จะมีพวกเด่นๆเลยนะก็จะเป็นเรื่องของพวกสร้อยคอสร้อยแขนกำไลพวกนี้นะครับ
<laughs> สวัสดีครับ เป็นพ่อลอตเต้นะครับยังไงฝากน้องลอตเต้ด้วยนะครับ
มีอะไรอยากจะขายไหมเป็นพิเศษ
ก็ถ้าใครอยากได้ทองนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อไม่ว่าจะเป็นขายไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนนะครับที่นี่เราได้คำว่าดีที่สุดนะครับในจังหวัดอุบลนะครับ
ครับ
ราคาก็เป็นกันเองแล้วก็สำคัญสุดก็คือยุติธรรมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ อาม่าสบายดีเนาะ
หลานชายคนโปรด
ก็นี่นะฮะก็คืออากงและอาม่าของผมนั่นเอง นะครับเดี๋ยวคราวนี้จะให้ทีมงานนะครับเป็นคนสัมภาษณ์มีอะไรอยากจะถามอยากให้ท่านผู้ชมทราบ นะฮะเริ่มเลยครับ
ก็ขายหมูค่ะ ประมาณ 9 ปีเลยได้ไหม9 ปี
ตอนนี้ก็ผมก็อายุ71แล้ว
68แล้วครับเราก็
สุขภาพก็เดินทุกวันน่ะเดินทุกวันมันจะได้แข็งแรงก็เรื่องการเดินนะครับทำงานมากมันก็แข็งแรงถ้านอนมากมันก็ไม่แข็งแรง
ก็มาบ่อยค่ะ หลานคนโปรด ก็มาช่วยขายของค่ะ ค่ะ ขายทองค่ะ ก็นิดหน่อยค่ะ ก็ออกกำลังกาย ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกาย ทานอาหารไม่รสจัด
อันนี้นะครับก็เป็นอีกคนนึงนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือป้าผมเอง
ครับสวัสดีครับ
นะฮะ
อ๋อก็มีลายนะครับไม่ว่าจะเป็นลายเบนนะครับลายโคดกิจนะครับลายตอนนี้ถ้าเป็นสร้อยแขนก็เป็นพวกลายบิดยุ่งนะครับช่วงนี้ก็แล้วแต่ตามกระแสไปเรื่อยๆครับ ธุรกิจของทางกิจการทางบ้านเรานะครับก็จะมีอสังหาไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักก็มีให้นะครับแล้วก็จะมีบ้านจัดสรรดูแลให้ได้นะครับ ทานอาหารออกกำลังกายนี่แหละครับแล้วก็สำคัญสุดก็คุยกับลูกค้าให้มีความสุขแค่นั้นเองครับ ยิ้มบ่อยๆก็มีความสุขแล้วครับ ก็เป็นห่วงเขาว่าทั้งงานทั้งการเรียนด้วยการรับผิดชอบด้วยแต่ลอตเต้เขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเก่งดูแลแล้วก็จัดสรรในส่วนเรื่องการเรียนด้วยเรื่องการทำงานได้ด้วยก็เป็นกำลังใจให้เขาตลอดเวลานะครับ ในจุดนั้นก็ตามภาษาของวัยรุ่นนะครับก็ มีอะไรเราคุยกันได้อยู่แล้วมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ป้าก็สามารถเข้าใจวัยรุ่นนะครับก็ปรึกษากันตลอดเหมือนเพื่อนนะครับเลี้ยงเขาให้เหมือนกับเป็นเพื่อนมีอะไรก็จะได้คุยกันได้ง่าย ส่วนร้านนะครับก็จะเป็นร้านห้างทองเยาวราชแยกวงเวียนบิ๊กซีอุบลนะครับจะอยู่บริเวณสี่แยกบิ๊กซีนะครับตรงวงเวียนนะครับถ้าใครอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนก็แวะมาได้นะครับราคาดียุติธรรมนะครับส่วนน้องลอตเต้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากดูแลหน่อยแล้วกันนะครับ
ก็ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจ
ค่ะภูมิใจหลาน
โอ้โอ้ โอ้มาก
รักหลานมาก
ห่วงเรื่องการเรียนมากกว่า เรื่องการเรียน จบตะกอนหรือ ยังไงก็ ไอ้เรื่องการแสดงอะไรมันต้องมาทีหลัง การเรียนนี่สำคัญกว่า
ก็รักเขาค่ะ
ส่งเสริมการเรียนมากกว่า
ให้ความ ให้ทุกอย่างทำให้เพื่อเขา เขาอยากได้อะไรเราก็จัดให้ทุกอย่าง ฝากทุกคนให้สนับสนุนหลานชายหน่อยนะคะ ให้ล็อตเต้ ช่วยสนับสนุนหลานชาย
ก็ล็อตเต้ซึ่งเขาเรียนอยู่ โรงเรียนเบญจมะซึ่งเป็นโรงเรียนใหญ่ของจังหวัดอุบลคือสอบได้นี่ก็มีความภาคภูมิใจนะ
ขอบคุณครับ มาสุดสวย อ่ะ
ภูมิใจหลาน
โอ้ เออมาเลยรอดังก่อน โอเคฮะคือคนที่นั่งข้างๆนี้คือผมรู้จักกับเขาตั้งแต่เด็กนะเพราะเขาเรียกผมมานะคือเขาชื่อพี่นาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลอตเต้จะเป็นเด็กผู้ชายที่ดื้อน้อยมากค่ะเป็นคนน่ารักค่ะปกติเด็กทั่วไปจะแบบว่าพูดยากพูดไม่ เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้พูดเพราะเป็นคนที่ไม่ดื้อลูกค้าเข้ามาบางทีไม่รู้ราคา บางชิ้นอะไรอย่างนี้ก็พี่นางว่า50ตังค์ลูกค้ามาดูให้พี่นางหน่อยบางทีพี่นางติดลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งลอตเต้ก็จะเป็นคนดูแลให้อะไรอย่างนี้ค่ะค่ะ ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าลอตเต้เป็นคนที่แบ่งเวลาได้ค่ะแบบสมมติว่าจันทร์ถึงศุกร์อย่างนี้ลอตเต้ก็การเรียนโน่นนี่นั่นถ้าเกิดว่าเป็นงานที่กรุงเทพก็ศุกร์เย็น อาทิตย์เย็นลอตเต้ก็กลับมาก็วันจันทร์ก็ไปเรียนไปอะไรก็ลอตเต้เป็นคนที่แบ่งเวลาเก่งอยู่แล้วค่ะ
ก็ให้ลูกมีสติในการทำงาน มีสติในการใช้ชีวิตนะ ตาไว้มองสมองไว้คิด ใจไว้ตัดสิน มือไว้กระทำ
อืม
นะมีสี่สิ่งนี้ ลูกจะทำได้อย่างทุกอย่างที่ตั้งใจนะให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกัน
อืม และสุดท้ายนี้นะก็อยากจะขอฝากร้านในอ้อมอกอ้อมใจเนี่ยเกิดที่นี่โตที่นี่นะฮะห้างทองเยาวราชบิ๊กซี นะครับที่แยกวงเวียนของบิ๊กซีอุบล นะฮะแล้วก็ ขออยากจะให้ทุกคนกด Subscribe กระดิ่ง แล้วก็ติดตามต่อไปนะครับกดไลค์จบคลิปเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า
ป้าเป็นเพื่อนทำงานแม่ลอตเต้ ก็คบกันมาประมาณ10 ปีลอตเต้เล็กๆ ไปรับไปส่งที่โรงเรียนก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ เรื่องห่วงลอตเต้ไม่มีอะไรน่าห่วงนะเพราะว่าเขาเอาตัวเองรอดเก่ง ฉลาดแต่แนะนำก็คือยิ้มบ่อยๆนะครับ <laughs> จะได้หล่อกว่าเดิม ขอให้ลอตเต้ดังปังปังปัง รวยๆนะลูกได้งานเยอะๆ แฟนคลับเยอะๆมีคนรักเยอะๆ